แคคตัสวันไลฟ์ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาทำการอัปเดตการชำหน่อของแมมขนนกขาวนะคะ ซึ่งได้ทำคลิปแนะนำไปตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้วเนาะ มันก็ลืมทำป้ายแท็กไว้นะคะ ว่าชำเมื่อไหร่เนาะ เอาเป็นว่าประมาณ 2 เดือนนะคะ เราจะมาดูกันว่ารากของเขามาหรือยังนะคะ ตัวนี้เป็นแมมขนนกนะคะ น่าจะเป็นต้นนี้เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ กับต้นนี้นะคะ เพราะว่าขนของเขาค่อนข้างจะหนามากนะคะ ส่วนไอ้เจ้ากลมๆเล็กๆนั่นก็คือหน่อเหมือนกันนะคะ หน่อที่ช้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามาหรือยังนะคะ มาลุ้นดูเนาะ 2 เดือนแล้วนะคะ ขออนุญาตแงะขึ้นนะคะ น่าจะมาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าดึงค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ รากมาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่คือรากของเขานะคะ ที่เกาะดินมานี่เนาะ ดินที่ใช้ในการชำก็จะเป็นดินปลูกเลยนะคะ สำหรับเจ้าหน่อขนนกนี้วันปล่อยให้แผลแห้งนะคะ คือตอนแกะหน่อออกมาแล้วเราก็ปล่อยแผลเขาแห้งสักประมาณ 2 วันได้นะคะ แล้วค่อยเอาไปวางบนดินเนาะ ดินปลูกเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ให้ดูรากกันชัดๆเนาะ ค่อนข้างที่จะติดกับดินนะ คือดินเกาะติดมาเยอะมากนะคะ เห็นรากไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เราจะไม่ล้างเขาออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปปลูกเลยเนาะ มาดูต้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ อันนี้ค่อนข้างจะแน่นนะคะ สำหรับต้นนี้ เดี๋ยวขออนุญาตบีบเนาะ เพื่อให้ดินเขาแตกออกนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะ คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งแงะเขาออกมานะ ต้นนี้ค่อนข้างจะมาเยอะนะคะ สำหรับรากเขา นี่นะคะ ประมาณนี้นะ นี่ออกมาเยอะมากนะคะ หน่อนี้ เดี๋ยวไปดูหน่อถัดไปดีกว่าค่ะ เรียบร้อยนะคะ สรุปก็คือรากมาทั้งหมด 3 ต้นนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนได้เนาะ ตอนที่เราทำการเพาะชำไว้นะคะ รากมาครบทุกต้นเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะนำเขาลงปลูกเลยนะคะ ทั้ง 3 หน่อนะคะ เดี๋ยววางไว้ในนี้ก่อนเนาะ ไปเตรียมดินแล้วก็นำลงปลูก สำหรับต้นนี้ก็สามารถแงะหน่อนี้ไปปลูกได้แล้วนะคะ เนี่ย ไอไปล่อรากเนาะ ส่วนเจ้าหน่อนี้ก็เป็นการล่อรากเหมือนกันนะคะ นำลงปลูกเรียบร้อยนะคะ ก็เจริญเติบโตขึ้นค่อนข้างจะต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะอดใจได้กี่วันไม่รู้เนาะ ชอบแงะ อันนี้ก็ขนแน่นนะคะ นี่ ล่อตาล่อใจเหลือเกิน อยากแงะออกไปชำ ส่วนนี้ก็จะเป็นแมมขนนกเหลืองนะคะ ดอกเป็นชมพูอ่อนบ้างขาวบ้างเนาะ ช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ ฤดูกาลของเขาเริ่มจะมาเยือนแล้วนะ สำหรับแมมเนาะ แมมจะใกล้ถึงเวลาออกดอกแล้วนะคะ แต่สำหรับเจ้าขนนกเหลืองนี่ค่อนข้างจะออกบ่อยเนาะที่บ้านวันนะคะ มีไม่เยอะเนาะ มีจำนวนประมาณเท่านี้นะคะ ขนนกเหลือง นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเจ้าขนนกที่ล่อรากไว้นั่นเนาะ เรานำปลูกลงดินเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนหินที่ใช้ในการประคองต้นนี้เป็นหินที่ร่อนมาจากกองทรายนะคะ ทรายก่อสร้างทั่วไปนะคะ เอามาพยุงต้นเฉยๆเนาะ ก็เป็นการประหยัดงบประมาณไว้เนาะ ใครมีหินสวยๆก็สามารถนำโรยได้นะคะ หรือจะใช้เป็นดินญี่ปุ่นก็ได้เนาะ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ